ใครที่ผ่านสอบรอบแรกของ UMC แล้วของเซ็นทรัลกำลังรอเรียก เอช อาร์ ของ พี เอ็ม พี กำลังรอสัมภาษณ์และ final ของ AURA กำลังจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งของ UMC ค่ะ อย่างที่บอกกันตอนแรกนะว่ากำลังจะเข้าสู่ เอช อาร์ Interview แล้ว True Next Gen กำลังจะเข้า Group Class และ Final Interview และโครงการอื่นๆกำลังเปิดรับสมัครอยู่ ใครที่จะ all in พี่ลักแนะนำให้คุณเรียนเป็นแบบ five day enrichment ซึ่งแต่ละเดือนพี่ลักจะรับไม่เกิน สิบ ท่าน เดือนเมษาเหลืออีกแค่ ห้า สิทธิ์สุดท้ายเท่านั้น และพี่ลักบอกเลยว่า ตอนนี้น้องพี่ลักที่เรียน five day enrichment และรวมไปถึงคนที่เรียนเฟสแรกเฉพาะข้อสอบ ผ่านไม่ว่าจะเป็นของเซ็นทรัลไม่ว่าจะเป็นของ UMC กันเยอะมากๆเลยทุกคน เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าใครที่กำลังจะไปเข้าสัมภาษณ์นะ เอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับการ all in การสัมภาษณ์ ห้า วันคุณจะเก่งขึ้นมากๆแน่ๆจากการฝึกฝน และน้องพี่รักพี่รักบอกเลยว่าคนที่จบ ห้า วันนั้นเป็นคนที่มีคุณภาพ บางคนอยู่ในมือแล้วตอนนี้นะ สาม โครงการ ผ่านแต่รอบแต่รอบไปได้ บางคนจบแล้วเข้าได้เลย บางคนกำลังรอ process ที่ สอง ที่ สาม ซึ่งพี่รักจะบอกว่าถ้าคุณจะเข้า MT อยู่แล้วแน่ๆหนึ่งโครงการ พี่รักแนะนำให้คุณ take เป็นแบบ five day enrichment เพราะว่า ถ้าคุณเรียนแบบ five day อย่างน้อยๆสุดเลย เครือ ซี พี คุณไปเข้าได้อยู่แล้ว แต่ในขณะที่โครงการอื่นที่ยากกว่านั้น คือ UMC True Next Gen รวมไปถึงโครงการอื่นๆนะที่ระดับ ห้าสิบเค อะพี่รักบอกเลยว่าคุณต้องเอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับ five day เพราะน้องพี่รักบางคนไปแล้วเขาอยู่ในกลุ่มที่ offer สูงกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเอาตัวมาอยู่ในโอกาส อยาก all in อยากตั้งใจพี่รักบอกเลยทำงาน แปด ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่รับรายได้ที่เปลี่ยน การเข้ารอบสอนสดมันไม่ใช่แค่ว่าการไปสัมภาษณ์จะพูดอะไรก็ได้ทุกคน แต่ทุกคนที่เรียนในคลาสพี่รักจะรู้รู้ดีว่าคำพูดแม้แต่คำเดียวที่พูดผิด มันก็ทำให้กรรมการมองเราลบไปแล้วนะ คะแนนเราหายไปแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเทคนิคอะไรที่ใช้ในการสัมภาษณ์ Management Trainee แล้วเขาเห็นในตัวผู้สมัครแล้วหยิบมานำใช้หยิบมาเข้าโครงการได้ทันที นี่คือสิ่งที่เราเรียนเทคนิค รวมไปถึง คุณจะได้ฝึกไหวพริบแล้วมันทำให้เรามั่นใจมากๆ ในการไปเข้าสัมภาษณ์ คนที่ถูกฝึกฝนนะจบแล้วทุกคนจะมีความมั่นใจ ซึ่งพี่ลักษณ์บอกเลยว่าการเข้า MT มันไม่ยากคุณแค่ต้องรู้เทคนิค และใครยิ่งจะไป UMC ให้ ห้าสิบเค บวกๆ ใครจะไป Central Associate ซึ่งบอกเลยว่าโอกาสดีมากๆ ยิ่ง สอง โครงการนี้และโครงการอื่นอะไรบ้างอะไรบ้าง AURA True Next Gen นะ พี เอ็ม พี UFLP Colgate Minor ทุกโครงการล้วนแต่เป็นโครงการที่ key highlight ทั้งนั้นทุกคนเพราะฉะนั้นเลือกที่จะเอาตัวมาอยู่ในโอกาส โอกาสก็ย่อมตกเป็นของคนที่พร้อม ใครสนใจสมัครนะคะ หรือปรึกษาฟรีปรึกษามาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดติดต่อเรา ตอนนี้ยังมี special price อยู่และรับอีกไม่เกิน ห้า ท่านเท่านั้น ใครจะไป UMC True Next Gen เข้ามาสมัครด่วนๆเลยนะ และถ้าใครจะปรึกษาฟรีปรึกษาได้เช่นกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ